สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาชมนาข้าวนะครับพี่น้อง เดินลอดทุ่ง ข้าวกำลังออกรวงงาม งามไหมคะ รวงข้าวใหญ่นะ ปีนี้รวงข้าวใหญ่ หว่านห่างหน่อยหนึ่ง ธรรมชาติ ธรรมชาติพี่น้อง นาข้าว ข้าวมะลิค่ะ ข้าวมะลิ ยังของเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งโน้น ของเราจะอยู่ฝั่งนี้ ชมนาข้าวแล้วพี่น้อง เนี่ย กำลังออก สวยงาม ข้าวกำลังออกรวง บรรยากาศนาข้าวนะคะ วันนี้พาชมนาข้าวค่ะ